ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาเซียนหนองหานต่ออีกเนาะพี่น้อง ครับเมื่อวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่หนึ่งกันยายนหกแปด ลาวพัฒนาออก สองศูนย์สี่ ศูนย์แปดแปด ครับเลขล่างก็ออกสี่ศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนหนองหานงวดที่ผ่านมาก็เสียดายเนาะพี่น้องเนาะเลขชุดวิน เข้านะครับ นี่นะครับ วันจันทร์ที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกแปด ลาวพัฒนาเซียนหนองหาน บนล่างวิ่งรูดสามกับห้าพี่น้อง ครับเลขวิ่งเพิ่นหลุดนะพี่น้องแต่ว่าชุดวินนี่ครับบอกครับ มีหกมีสี่มีศูนย์มีหนึ่ง ครับสี่ศูนย์เข่าได้พี่น้องเนาะ แต่ เพิ่นไปจับคุยห้าศูนย์พี่น้อง สี่ศูนย์บ่ได้จับ ครับ เอาวันนี้ก็มาแล้วพี่น้อง ครับโปรแกรมพามาติดตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับลาวพัฒนาเซียนหนองหาน ครับบนล่างวิ่งลูดพี่น้อง ห้ากับสาม ครับชุดวินนะพี่น้อง หนึ่งสองสี่ หนึ่งสองสี่หกเจ็ดนะครับ ครับสังเกตเบิ่งชุดวินนะพี่น้องเด้อ จับคู่เด่นพี่น้อง ห้าสี่ ห้าเจ็ด สามหก สามเจ็ดนะครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะแต่ว่า เพิ่นบ่ได้เน้นให้ได้พี่น้องเด้อ ครับส่วนเลขสามตัว สี่ห้าเจ็ด สี่ห้าหกนะครับ กันเบิ้ลได้พี่น้อง ห้าห้านะครับ คันเน้นกันที่ห้าเจ็ดนะพี่น้องเนาะ สี่ห้าเจ็ดเลขสามตัวนะครับ เอามักสอบตัวใดกับพิจารณามึงได้พี่น้องเด้อ ครับที่สำคัญก็จะลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันพุธที่สามกันยายนสองห้าหกแปดลาวพัฒนาเซียนหนองหาน บนล่างวิ่งรูดห้ากับสามพี่น้อง ครับชุดวิ่นหนึ่งสองสี่หกเจ็ดนะพี่น้องเนาะ ครับห้าสี่ห้าเจ็ดสามหกสามเจ็ด ครับเลขสามตัวกับสี่ห้าเจ็ดสี่ห้าหกกันเบิ้ลห้าห้านะครับ เอาเตรียมก็เชเบิ้งก็ได้พี่น้องเด้อเพิ่นส่งมาให้นะครับ ครับเซียนหนองหานพี่น้องลาวพัฒนาสามทับเก้าทับหกแปด วิ่งรูดบนล่างห้ากับสามชุดวิ่นหนึ่งสองสี่หกเจ็ด จับคู่ห้าสี่ห้าเจ็ด สามหกสามเจ็ดนะพี่น้องเนาะ ครับเลขสามตัวก็ตามนี่แหละพี่น้อง อย่าลืมเบิ่นน้ำได้พี่น้องเด้อห้าห้าเนาะครับเนาะ ครับ เอาพอเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองหานเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ อ่าฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าขอให้ปัง พี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็จะลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพอกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม